คำเตือน คลิปนี้มีคำหยาบที่ใช้เพื่อความบันเทิงเท่านั้น น้องๆ เพื่อนๆ ที่เข้ามารับชม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และไม่นำไปพูดกับเพื่อนๆ หรือผู้ใหญ่นะคะ
每次都想抓总会这样，但时间面自己。
เอาละค่ะก็สวัสดีพี่น้องชาวกระทุกคนด้วยนะคะ ที่ดิฉันหายไปนานเนี่ย ไม่ใช่เพราะว่าดิฉันไม่อยากจะทำนะคะ ทีแรกก็กะว่าจะหยุดไปนั่นแหละค่ะ แต่ว่าสิ่งที่เราพยายามสร้างมาด้วยกันเนี่ย มันทำให้เรามีไฟในการทำมา มันทำให้เรามีไฟในการกลับมาทำคลิปอีกครั้งนะคะทุกคน ซึ่งวันนี้เราจะมาเปิดซีรีส์ Rank Match กันค่ะ เพื่อไม่เป็นการรอช้า ล้อมรอ พลังกระเทย ตาย โลไหนดูสิโรงงานเกกะลูก้าแม่ลูก้ามันอยู่ในบักลูก้ามีแบนคาแบนโลแล้วมันจะไงปุลหงปุลโอ้นักคิกเก็ต เหรอคะ นี่ค่ะ แหกกูใจหน้าดู เดี๋ยวมันจะได้รู้ว่าเวรกรรมมีจริง ถ้าพี่จะซับกันขนาดนี้ มั่น เรามั่นเราสวยแล้วนี่แหละชด ชด พลังตัวแม่ตัวปัง ตัวมันดาตัวมันตัวคลอดบุตรแต่มันจะได้รู้ว่าเวรกรรมมีจริงอีพวกนี้ชอบปูบี้หันนะคะแต่มันจะโดน นานแต่ค่ะพี่ อ้ายโหดระบีโอ้ยมาแล้ว ตายจริงสวยจังเลย รู้สึกไม่เคยสวยขนาดนี้มาก่อนแต่ตรงนี้แล้วกันนะ บินไปหาผัว โอ้โห ผัวจริงๆด้วยอ่ะ เป็นผัวที่ไล่ยากด้วยอ่ะใครอยากไล่ผัวแล้วครับผัวแหงไหลเนี่ยเล่นเนี่ย อ้าย อะไร แผ่นไม้อยู่ตรงนี้ครับพี่ พับแผ่นไม้มันต้องมากดตรงนี้ค่ะแต่ไปกดตรงนี้มันจะกระโดดหน้าต่างนะคะพี่แต่พี่ไม่รู้ <laughs> เชิญนั่งค่ะเชฟ ไวมากพี่ว่าจะได้ไวขนาดนี้ ไม่คิดว่าผู้ชายจะ ใครอะ แค่ถามว่าใคร มันไปไหนแล้วสู่ โอ้ยกำดี อีก กำดีบังอาจแต่งตัวทัดเทียมเจ้า หล่อนจะโดนมิสแกรนนะ จะหนีฉันไปไหนจะหนีฉันพ้นเหรอ พุ่งใส่อ้าย พุ่งใส่จิมมี่ ตายไปซะ ไม่สวยก็มั่น ไม่สวยก็นั่งลงไปเลยค่ะอีเวน ไม่ใช่ไม่สวยก็มั่นหน้า ฉันนี่แหละมั่นหน้า เชิญนะคะเชฟ บินไปหาผัว อ้ายผัว สวัสดีค่ะผัว คนไหนดีแล้วเนี่ย คนนี้แล้วกันเนาะ ดำๆเนี่ยแหละกำลังชอบ ถูกสตัด อ้าย หน้าด้าน หน้าโทน คิดว่าจะรอดจากทะเลเหรออีแฝด ก็ไม่ค่อยกลัวสักหน่อยหรอกนะคะอ้ายปากดี ทำไม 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 โอ๊ย มิสแกน นี่แน่ มิสแกน มิสแกน แหกมุดใจหน้าดู นี่ซาปาต้าไม่ใช่อีโต้ ฟันคอก็ตายเหมือนกันนะคะอีห่า ทางทิกไปเลยค่ะ ไม่สวยนะเหมือนนายก มานี่ค่ะ เชิญนั่งค่ะเชฟ ไม่สวยก็นั่งลงไปนะคะ หน้าเหมือนนายก เอ๊ะแล้วผู้ชายจะไปไหนแล้วเนี่ย เมื่อกี้ยังอยู่แถวนี้อยู่เลยอะโอ้ยหน้าด้านหน้าโทน เออเดาอะไรไม่ตีค่ะไม่ทำค่ะไม่รู้ค่ะไม่รับรู้ทำไม อ๋อ เอียบทิ้งแม่งเลย ตบ จบ อีนี่หน้าด้านเหมือนกันนะคะเนี่ยฮะ แน่จริงก็มาสาบบุใจหน้าสิคะพี่ อ๋อคิดว่าลงมาจะทันเหรอคะเก้าอี้ตรงนี้ก็มีแค่ไม่รู้อะไร นั่งลงไปอ้ายคายคายอ้าย เก้าอี้อ้าย อีดอกโอ้ยโดนตีเม็ดมันได้ค่ะ อ๋ออะไรอะตบบุใจหน้าคิดว่าจะรอดจากทะเลเหรออีแฝด บินหาคนล้านตบ แน่จริงก็ลงมาสาบให้ผู้ชายเธอสิ ลงมาเลย ลงมา แหมหน้าต่างดีๆก็ไม่ปีนลงมางงมากจะไปเดินอ้อมจะทันไหมล่ะคะพี่ ไม่รู้อะไร โง่รู้ไม่จริง อีนี่แพรวๆนักนะ มันเตะตามากเกินไปเดี๋ยวมันจะโดนมิสแกน เฮ้ย บินหาคนล้าน <laughs> สมน้ำหน้าจะหนีไปไหนคะพี่คิดว่าพี่จะรอดออกจากทะเลเหรอใช่ ตอนนี้ไม่ตบมาแล้วกูจะตบอีนี่แทน แหกกูใจหน้าดู หล่นได้ไงวะมานี่เลยตรงนี้ตายไปกี่รอบแล้วไม่รู้อะไรโทนนั่งค่ะเชฟแต่อีนั่นก็หน้าด้านหน้าโทนมันจะโดนมิสแกนนะคะ อ้ายไม่โดน อ้ายตบบุใจหน้า คิดว่าจะรอดจากทะเลเหรออีแฝดไม่รอดหรอกค่ะ ตบโอ้ย ปลาผีเสื้อ อ้อยเดาถูกด้วยอ้อย ไม่เป็นไรค่ะ ตบอ้อย ไม่โดนอ่ะเกมหมางาตบนี่ค่ะยัดแผ่นไม้ค่ะนะคะก็อู้หน้าด้านหน้าโทนเครื่องนี้มันก็จะอะไรให้เสร็จให้ได้เนาะมีห้าเขียใช้บ้างพี่จะอมไปถึงไหนคะสาบบ้างก็ได้ค่ะบุตรใจหน้าเนี่ยสาบได้ก็สาบ บอกให้สาบโอ๊ยโอ๊ยปีหวดโอ๊ย อาการมันค่อนข้างรุนแรงอะค่ะมันปีโอ๊ยปีหวดขั้นเล็กน้อย คิดว่าจะรอดออกจากทะเลเหรออีแฝดอ้ายแผ่นไม้เจ็บไหมลูก เจ็บ อีอ้าย หายตันไม้ไว้ค่ะหน้าด้าน หน้าด้านหน้าโทนโอ้ยสปงสปินมีพังไปก่อนจะอ่อนเอง คิดว่าจะรอดจากทะเลเหรออีแฝดโอ้ยไปไหนละปากดีมิสแกนมิสแกนมิสแกนแน่จริงก็มาสาบสีบุใจหน้าแน่ๆของเธอช่วยมันไม่ได้หรอก อย่ามั่นชวนนั่งค่ะเชฟ ขอทิ้งไปก่อนจะมาได้ยัง อย่าคิดว่าฉันไม่เห็นนะ กรรมดีๆของเธอน่ะ กรรมดี กีดำ เอ้ย งางตบไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเอง อีเจ๊ แกไม่รอดแน่คนอีสาน ไอ้ มันมีสปินจากการฮิวอ่ะไอ้ไอ้ ไอ้ ใช้ให้มันหมดนั่นแหละแผ่นไม้ใช้ให้มันหมดไปเลย คิดว่าจะรอดเหรอคิดว่าจะรอดเหรอ เออ ไปไกลๆเลยนะน่าเหมือนนายก ไปไหนแล้ว แหกบุใจหน้าดูพี่ซาปาต้าไม่ใช่อีโต้ปันคอก็แต่เหมือนกันนะคะอีห่า เมื่อคิดว่าจะมาสาบทันจิมิของฉันเดินไวกว่าจิมิของเธอเอ๊ะทำไมเครื่องมันสั่นๆใครกำลังแอบใช้รถทอยอยู่แถวนี้หรือเปล่าอ้ายรถทอย นี่แน่ จะหนีไปไหน อ้ายเลยอะทำอะไร ทั้งผีทั้งคนนั่นทำอะไรเอ้ย อ้าย อีสแกนเห็นนะว่ารถทอยของแกกำลังสั่นเหมือนแพทริเซียแกหนีฉันไม่พ้นแน่คนอีสานเธอนั่งไปค่ะเชฟอ๋อแล้วท่อมันอยู่ไหนแล้วเนี่ยอ๋อท่ออยู่นี่ตกใจหมดจะมาหรือยังนะจะมาหรือยังโอยเดี๋ยวมันก็ออกมาเองโอ้ย มันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้ว อ้อยสาบทำไมเออ ฮ่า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 สมน้ำหน้าไม่สวยก็แห้งตายไปซะอีกกระเทยนี่ลำโชว์แม่งเลยนี่นะคะความสวยเจ๊สวยไหมคะโค้งขนาดนี่เนี่ยคำนับ บังอาจ เหม็นปิดีนักโอ้ยแห้งช้าเกินไปนั่งไปอีหนูไป เนาะพี่รีบค่ะเวลาแรงมันจำกัดพอดีว่า ต้องไปลุยแรงต่อ แล้วเจอกันใหม่กำดี บินหาคนร่าน พุ่งหาคนมัน โลดโคตรจะปังโคตรจะจึ้งโคตรจะเยี่ยว โคตรจะปีหวด